สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม The King of Fighters All Star ผมก็ได้ของเราหนึ่งดาวแล้วนะ กว่าจะได้นี้ล้างกันตู้กันเหนื่อย โอ้ย มาครับ ถ้าไม่ ล้างการ์ดนี้ผมนอนไม่หลับนะมันอยู่ไม่ติดจริงๆ อยู่ไม่ได้ เพราะว่าผมล้างตู้ตัวมาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย โอเคว่ะ โชคกำลังมาเข้าข้างเรานะ งั้นเราไปสุ่มการ์ดกันเลยครับ ไป โดยการ์ดนี้ผมได้ออฟสองเขามา2ใบนะ เทควันโดแล้วก็ออฟของนางลีน่าชุดไอ แต่งงานอะแต่ว่าผมอยากได้คือว่าเนี่ยพวกการ์ดถ้าไม่ตาย3ใบของเขาอะแล้วก็เซตนิดหน่อยนะ ถ้าหากก็ได้นะ กลับมา ไม่ต้องอะไรมาก จับไปเลยวันนี้ สุ่มก่อนได้เปรียบ เดี๋ยวเราไปดูการ์ดก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเพิ่งรีบอธิบายการ์ดก่อน สำหรับเซตนะ คือเขาอ่ะจะเน้น critical นะ ของ Tekken เนี่ยเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าพลังโจมตีของเขาอ่ะคือมาอ่านให้ละเอียดนะ บอกว่าความเสียหาย critical fighter Tekken เพิ่มขึ้น 70% นะ บวกกับนี่ด้วย 7% นะก็เท่ากับ 77% นะฮะแล้วเมื่อ active skill เข้าเป้านะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 250% ของพลังโจมตีนะ และพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 22% ทุกๆ 1 ช่อง gauge ของ power gauge นะ 1 ช่อง ก็ 5 ช่องก็ 22 คูณนะ คูณ 5 เอาไปประมาณนั้นแหละ ของ fighter Tekken นะ ที่มีก็ประมาณนี้นะ แต่อื่นก็ เนี่ยครับพวกนี้ผมอยากได้ มาวันนี้จะมาอัดดู แล้วก็การ์ดที่ผมมีเลยนะ เนี่ย เอาตัวฟรีไป ก็อัตรา critical เพิ่มขึ้นนะ 2% คูณ time skill 1.9% นะ แล้วก็นี่คือเทควันโดก็ ปริมาณความเสียหาย critical นะของ fighter Tekken เพิ่มขึ้น 20% นะคูณ time skill 1.2 วินาทีนะ ก็ประมาณนี้นะอัตรา critical fighter Tekken เพิ่มขึ้น 8% นะรู้สึกว่าจะเน้น critical นะ ไม่เน้นโจมตีนะแปลกเหมือนกัน แต่ไปครับ เปิดเลย ก็ถ้ามาตาย เอาให้ครบแหละ <laughs> ไม่อยากไปล้างตู้สองอีก เขาบอกว่าการ์ดจะยากกว่าตัวนะ ถ้าจะจริงว่ะ ไม่แตกลุงไม่ต้องดู5 ดาว โอ้ย นั่งอีก12 ครั้งใช่ไหมรู้สึกว่าการ์ดเนี่ย 120 ครั้ง จะล้างตู้ หรือเปล่าวะ200 ครั้งเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่ารูบี้มันน้อยลงไง รูบี้มันใช้น้อยน้อยลงแตกไหม เป้งดิ โอ้ย มา ออฟอย่าบอกว่าออฟไม่เอาออฟเอาเซต มาแล้วนางหนึ่ง ของนีน่า นีน่ามาแล้วเอา เซตผมก็ชอบนะแต่ว่าอยากได้พวกท่าไม้ตายนี้ให้ครบมากกว่านะเดี๋ยวเซตเก็บไว้ทีหลัง อุ้ยสุ่มครั้งที่2ก็มาเว้ย มา จะหนักจะเต็มอยู่แล้วช่องผมอ่ะไม่ต้องห่วง แตกไหม คือถ้ามีแดงมีสิทธิ์ลุ้นนะถ้าแดงมามีสิทธิ์ลุ้น นี่มั่ง แดงไหม เฮ้ย เซ็ตชัวร์นี้เซ็ตชัวร์เซ็ตชัวร์ เซ็ตมาได้หนึ่ง ใบแรก มาแล้ว อุ้ยติดกันเลยอ่ะ ช่วงเว้นช่วงนะ มาอุ่นใจแล้วได้เซตหนึ่งใบ ขออีกขออีกขออีก ไอ้ผมจะเก็บบี้ไว้ล้างของตู้ของจินกาซามะด้วยนะไอ้การ์ดอ่ะ ว่าไง แตกไหมอุ้ยแตกแดง สคิปไป มันไม่แตกรุ้ง5 ดาว แล้วก็สำคัญได้ช่วงนี้ โอ้โหไปไวเหมือนกันนะแต่ละช่องดูดิ ขออลิซ่ามั่งเด้อ แตกมาเลยจะได้เอาไปเลือกทางเรา ใบการันตีอะ แดงเยอะจัดแตกไหม เงียบ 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 โอเค5 ดาวมา โอ้ย เริ่มถอดใจแล้วเนี่ย แตกหน่อย นะดูเรทบ้าง เก็บมาตั้งนานใช้ทีเว็บเดียว ไม่กี่นาทีก็หาย เกิน แดงว่ะ แดงว่ะ อ่ะมันไม่รู้เลย 5 ดาว จบ เบื่อจริงเวลามันค้างนี่30 วิอ่ะนับไปเลย ครึ่งนาทีอ่ะ ตัวสัตว์ผมไม่ค่อยจะไหวแล้วจริงๆอ่ะใช้มาหลายปีแล้ว เกมก็หลายเกม อันนี้บ่นหรือเปล่า เอาเฮ้ยแดงแดงสองแตกไหม โอ้แตก มา ไม่ขอเป็นออฟนะขอเป็นท่าไม่ตาย ของใคร น่านได้อย่างนี้ มาจะล้างตู้ของอลิซ่าก็ได้นะ มาตอนนี้ได้มา2 คนแล้ว สนุกแล้วเอา <laughs> เต็ม จ้ารู้ ไม่ผมขอเวลาแป๊บนะ มาลุยกันต่อ เกือบครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ผมขาดแค่ของอลิซ่าคนเดียวแล้วเนี่ย เซ็ตก็ได้มาใบหนึ่งแล้วจะได้ล้างตู้ถูกบองตรง แดงสองแตกไหม แตกโอ้ยเอาของใคร ของใคร ไม่เอาออฟได้แล้ว ซ้ำโอเค อันนี้ไปอาริซาได้เลย ไปอาริสาได้เลย สบายสบายผมตอนนี้ <laughs> เหลือ 60,000ได้รูบี้ ไวเกิน แดง แดงแบบมีเลขใน3 ใบแตกไหมสักใบหนึ่ง เงียบกริบ เงียบกริบสคริปต์ไปเลย มันคงไม่ออกติดๆกันหรอกเชื่อเหอะ อีก20 ครั้ง เอาเฮ้ยแดง แดงอีกแล้ว มาสักลุงสักเป้ง <laughs> เงียบกริบ เฮ้ยเหนื่อยใจจะล้างตู้อีกแล้ว คงต้องเอาเป็นของอาริสาแหละ เซตค่อยว่าตู้สองหยอกซ้ำก็ได้กันในเซตอ่ะ เฮ้ยเซตอย่าซ้ำนะ อย่าซ้ำนะพูดถึงเซตมาเลย ไม่เอากัดเคียวนะ มาใบเดียวก็ไม่ซ้ำแล้ว <laughs> โอ้ยเดือด <laughs> เดือดถ้า3ครั้งนี้อลิสามาผมได้เซตครบนะ บอกตรง เซตมันมี2ตู้ แต่อลิสามีตู้เดียว คือตู้นี้ เกลือไป แตก โอเค มาหัวขาวมาจ้ะ อ่ะ2ครั้ง แดงไหม ส้มทอง นิ่งนิ่ง โอ้ยไม่เจ้า อ่ะครั้งสุดท้ายแล้ว โอเคผมไว้เก็บตู้หน้าในการเซ็ตให้ครบ อีกใบหนึ่ง แตกอลิสา ใบเดียวเหรอแตกไหม โอเคจบ จบ ผมไปเปิดเลยนะเพราะรู้ใช่ไหมผมจะเอาใคร นี่ขาดใบเดียวใช่ไหม มี2ใบแล้ว โอเคเอาโจมตีน้องอลิสาด้วยกัน ฮะ เลือกไปเลย จัดไป โอเคปิดจ็อบ <laughs> ปิดจ็อบตู้นี้ เดี๋ยวเซ็ตเข้าไปหาตู้หน้าแล้วกันนะ ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมนะ เดี๋ยวรอจินคาสมะมานะผมจะมาอัดหนักอีกทีนะ ของตู้ดิวจินนะ รับรองว่าล้างตู้แน่นอนครับไม่ต้องห่วง 60,000 ผมยังเหลือตุนไว้นะ เอาดิ bye bye ครับ bye bye